สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับวนิดาเว็บไซต์นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสอนเกี่ยวกับการใช้เว็บไซต์ ในเรื่องของสาระความรู้คำเป็นคำตายของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ หากพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการใช้เว็บไซต์นี้กันเลย เปิดมาหน้าแรกนักเรียนจะเจอกับหน้า Welcome สาระความรู้ความเป็นคำตายนะคะ หากนักเรียนเลื่อนลงมาอีกก็จะพบกับคลิปวิดีโอคือคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับแนะนำการใช้เว็บไซต์เนาะ หากนักเรียนนะคะอยากไปดูคำอธิบายคำเป็นคำตายคืออะไร ก็ให้นักเรียนนะคะสังเกตตรงแถบข้างบนขวามือนี้ค่ะ จะเป็นแถบเมนู ให้นักเรียนนะคะกดเข้าไปนะคะในหน้าที่ 2 หน้านี้เนาะหน้าคำเป็นคำตาย ก็จะพบกับคำเป็นคำตายคืออะไรนะคะ หากนักเรียนนะคะอยากดูรายละเอียดนะคะ ให้นักเรียนกดตรงลูกศรที่ชี้ลงนะคะ ที่ชี้ลงให้แล้วมันขึ้นคำว่าขยายเนาะแล้วก็ให้นักเรียนกดลงมาเลย นักเรียนนะคะหากนักเรียนกดลงมา นักเรียนก็จะพบกับอธิบายคำเป็นคำตายคืออะไรนะคะ ต่อไปเนาะไปดูหน้าที่ 3 กันเลย หากนักเรียนนะคะเปิดมาหน้าที่ 3 เนาะเป็นหน้าเพิ่มเติมก็คือในหน้านี้นะคะ เป็นหน้าสื่อความรู้เพิ่มเติมของเนื้อหาในเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ หากนักเรียนเลื่อนลงมานะคะ ก็จะพบกับปุ่ม button เนาะเป็นเว็บไซต์สรุปเรื่องคำเป็นคำตาย แล้วก็ใบงานเรื่องคำเป็นคำตาย เกมหรรษาเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ หากนักเรียนเลื่อนลงมาอีกก็จะพบกับคลิปวิดีโอทั้ง 2 คลิปเนาะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับคำเป็นคำตาย แต่แบบมี 2 เวอร์ชันเนาะ ก็จะมีเวอร์ชั่นที่สำหรับคนมีเวลาน้อย ก็จะสรุปคร่าวๆให้เลย แล้วก็สำหรับคนที่มีเวลามากเนาะก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่ 4 กันเลย คือหน้าทดสอบความรู้ของเรานั่นเอง หน้าที่ 4 นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับวัดความรู้ในเรื่องของคำเป็นคำตายที่นักเรียนนะคะ ได้ดูแล้วก็อ่านรายละเอียดของเนื้อหาไปแล้วเนาะ นักเรียนสามารถเลื่อนลงมา แล้วก็เจอ QR code นักเรียนสามารถหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code เพื่อทำแบบทดสอบได้เลยนะคะ หากใครที่ไม่สะดวกในการสแกน QR code นักเรียนสามารถคลิกลิงก์ไปได้เลย ก็จะไปพบกับหน้าแบบทดสอบที่ครูได้ทำไว้ให้นะคะ โอเค หากนักเรียนคนไหนมีปัญหาที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาคำเป็นคำตาย หรือเรื่องของเว็บไซต์นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลย ขอให้นักเรียนสนุกกับการท่องโลกวนิดาเว็บไซต์นะคะ บ๊ายบาย